ต้มปลาคออีกแค่น้อยก็จะได้กินอีกแล้วเนี่ยเนาะ อันนี้แหละคนเฮา มีหลานหน่อยมานำเนาะนี่หลานกินข้าวไปลูก อืม เออ อีกแค่น้อยก็ได้กินแล้วนี่เนาะ อืม มื้อนี้มากินข้าวต้มนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ้งปลาได้หลายบ่ล่ะล่ะไปเบิ้งกันน่ะ โอ้ โอ้ยถ่ายตัวก่อนเนาะ ได้หลายตัวที่กันเนาะ
เขาพ่อบ่รู้บ่ได้หลายปานนี้นี่ น้อยกว่านี้อีก
ไปไปไป
กระกระโดดเจ้า บ่เคยเห็นเขาเลย
เนี่ยเอามาพี่หน่อย
สู่มานะบ่เหลือหยังเลยในป่าในสา
มาพี่เอามาพี่
งึดขนาด
ไปอันไปเที่ยวเข้าเจ้าของแล้วนะ
เออบ่มีป่า
โอ้เราอันอยู่ใน
โอ้ย
อยู่เมืองที่
ยาฆ่าหญ้าให้เขาอยากให้เจ้าเห็นคู่ปีเลยเราไปสีดข้างหน้านี่แดงจึ้งครึ่ง ทุกปี
เดี๋ยว
หลังจากดำหน้าแล้วหันเวียกเล่าอย่างหนึ่งก็คือไปฉีดหญ้าคะนา ทุกคันเลยแดงจึ้งครึ่ง สุค่อยไปใส่เบ็ดหันขึ้นเบิ่งใส่เกอบูทไปยังแหงเนาะ
อืม
เราที่ฉีดทุกปีคะนานะ
<laughs> เดี๋ยวแต่น่ะ เดี๋ยวจะเพิ่มมาเนี่ย เออโอเค เอา คนหน่อย เออเอาเดี๋ยวก่อน เอาต่อไปเป็นการละไฟเดือดครับวันนี้ จากคุกห้องนะครับ บ้านสำราญเขานี่แหละเนาะ เขาใส่ยังแน่ล่ะนี่ เริ่มเบิ่งกันแล้วเนาะ ฮะ โอ้ใส่เบิ้งใส่เบิ้ง
กินต้มก็บ่ล้างวะ
โอ้ย เป็นอาตม ใส่ยังแน่ก่อนนี่
ใส่ข้าวคั่วหอม
โอ้ หันหน้ามา
ดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเออเจอหน้าแล้ว
นี่ข้าวคั่วงามบ่
เคยเห็นเคยเห็นเคยเห็น
ผมเคยเห็นเดินผ่านไปผ่านมา
เออทำไมไม่ทักล่ะ
ก้มหน้าเดินผมก็ไม่รู้จะทักยังไง
หรือเห็นหล่อๆแล้วไม่กล้าทักเหรอ
ตานั่งกันดิ
โอ้เนี่ย
ซิมเสีย
โอ้
อ๋อนอนตื่นแล้ว
เนี่ยปฏิทินน่ะได้จากโรงเรียนเหรอ
ค่ะคุณครู
มาจากโรงเรียนครับ พี่งุ่นเอามาให้
ใจ
ข้าวยังเนี่ย
โอ้ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว
นอนพัก
ชงชาอย่างเดียว กดน้ำชาก่อน
นอนแล้วแต่เช้าเมื่อคืน เนี่ยมันเวียนหน้าแล้วกินยานอนหลับนะหลับแล้วมันจะหลับต่อให้ได้ ฝืนใจตื่นเนี่ย เขาเปิดประตูเขารีบกลับไปนอน เด็ดพริกแล้วก็นอน
ช่วยยายอีก
เออไปเอาเขาพริกมาเด็ดให้เด็ดทุกวันนั่นแหละ
เด็ดพริกทุกวันใส่ถุง
เนี่ยดูมือดิเนี่ย
ไม่ได้ใส่ถุงมือ
เพิ่งใส่มาแล้วก็โอ้ยท่านมันเละแล้วป่านนี้
แดดหมดร้อน
เออ
ถึงไหมพัดลม
เป็นไรตา
ก็เด็ดพริกไง เนี่ยใส่ถุงนะ
เป็นยาหรือเปล่า
มันไม่รู้นะแล้ว เป็นยาหรือถ้า กินแล้วมันจะยังไง โอ้ย ไอ้ที่ยานั่นเลยแล้วที่
ใช่
เจ้านายเอาไปให้นะ
ค่ะ
กำลังจะต้มอยู่
ใบชา
เออ
เดี๋ยวต้มให้ชิม
ผมนั่นแหละผมกินหมดแล้วเขาให้ไปห่อหนึ่ง เป็นอะไรโอ้ยพาไปนวดไปอะไรสารพัดอย่างนะคู่หุ่น500ค่ารถไปส่งให้เขานวด แกอยากให้ดีนะ แกก็เราบอกเขาว่าเราจะไม่อยู่แล้วนะจะกลับไปอยู่กับลูกแล้ว แกก็วุ่นวายใหญ่เลยทีนี้ เอาจะหาใครมาแทน
เอาเดี๋ยวนี้ตัดผ้า
พาไปหาหมอนวดหมออะไร
ฮะ
เดี๋ยวนี้ตัดผ้าอย่างนี้แล้วเหรอ
ก็แก่แล้วก็ตัด
นี่แก้
อ๋อเขามาแก้
เช้านี้ทำเสร็จ2ตัวนั่นตัดเลย ผ้าเป็นผืน ตัดเป็นกางเกงของ
ลูกอ่ะ
กลับแล้ว
ยาคูสาวยาคูอ่ะนี่ผ้า
เขามาสั่ง
คือผ้าเขาจะเอาผ้ามาเอง
อ๋อ
มาให้เราตัด
แล้วกระโปรงตัดเป็นเปล่า
เป็นครับกระโปรงก็ตัด
สวยไหม อย่างจานนุ่ยนะ
โอ้ยตาไม่ต้องเอา
จะเอาให้สวยๆได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
เออ
แต่ตาต้องไปซื้อผ้าเองนะ
ซื้อผ้าเองผมไม่มีผ้า
ไปถูกหรือเปล่า
ไม่รู้แหละ
เลือก แล้วก็จะเอาทรงไหนก็ให้ดูตามเน็ตเลยก็ได้เอาตามเน็ตตัดให้ตามอินเทอร์เน็ตเลย
เออ เออ
นั้นเราตัดได้
เอาหลานเขาเอามา เขามาเอากระโปรงเอามา ตัดที่นี่มั้งเพราะว่าหน้าโรงเรียนน่ะ น้องวิน่ะรู้จักคนขาวๆที่ไปเรียนมหาวิทยาลัยน่ะ เขามาเอากระโปรง หลายเดือนก่อนแล้ว
จำไม่ได้
จำไม่ได้แล้ว
ไม่รู้ว่าใครเป็นใคร
เขาเป็นคนไม่ค่อยจำคนหรอก
เออ จำได้แต่คนที่บ้านก็พอแล้ว
ส่วนมากมีแต่ผมเลยจำ
เออ
เก่าใหม่มาปั๊บสตาฟเข้าแล้วก็จะจำเลย
เออ
คือมาอีกทีก็จะถามเลยว่า บางทีจำถึงขนาดจำที่ไซส์เขาใส่เลย
เออ
บางคนนะ
จำ
เขาเป็นคนทำงานตัดงานอะไร
โอ้เราเย็บอย่างเดียว
เย็บอย่างเดียวรับงานก็ให้เขารับอย่างนี้
<laughs>
ทำตามคำสั่งนี้
ผู้ช่วย ผู้ช่วยเขา
แล้วเวลาเงินล่ะเรารับหมด
เงินก็รับ
<laughs> มีลูกคนเดียวเหรอ
ตามลูกคนเดียว
เออเอา ผู้ชายไหม
ใช่
นี่ ร้านแรกเลย
แล้วหายดีแล้ว
ก็ต้อง
ดีแล้วล่ะ
ดูแลตัวเองไปเรื่อย
เท่าไหร่อายุเท่าไหร่แล้ว
16ครับ
โอ้ กำลังเรียนอยู่ดิ
เรียนอยู่บ้านนอกค่ะ
เออ โอ้เนี่ยเขาพักเที่ยงกินข้าวแล้วมั้งน่ะ
อยู่ วิถีอีสาน
แสดงว่า คุณลุงแสดงว่ารู้เอาออกจากนี่แล้วใช่ป่ะ
ไหนครับ
ออกจากทำงานอยู่นี่แล้ว
ยังไม่
ยัง
ยังเหรอ
ออก
ยังอุ้ย
ยังเหรอ
คุณครูไม่ให้ออก
ไม่ให้ออกเลย
จะออกหลายครั้งแล้ว
บอกแกนะถ้าเกิดว่าถ้าจะออกคนแทนคือผม
เออ
เดี๋ยวกลางคืน2 ทุ่มไปถึงตี 5เดี๋ยวผมไปนอนเฝ้าให้
เออ เออดีดีดี
เนี่ยคนเฝ้าอยู่เนี่ยเขาอาสาแล้ว
เออ
เอออยู่ใกล้อยู่เนี่ยตา
ไม่ต้องหาไกลหานี่ก็ได้ ว่าอยู่กับแกก็นานแล้ว5-6 ปีแล้วอยู่เนี่ย ก็คุณ
แต่ตาไม่เคยมาเลยใช่ไหมที่เนี่ย
เคยผ่าน
ก็ผ่านไปซื้อเบียร์ให้ป่ะ
ไปซื้อเบียร์ให้เขา
ซื้อเบียร์ให้เขา
ร้านเจ้านายสั่ง
เจ้านาย
แล้วก็ร้าน
เดี๋ยวนี้มีแต่ผู้หญิงเดินอ่ะของ
เสริมสวยตรงเนี้ย ก็เขาก็มาบ่อยแล้ว เขาก็เป็นกันเองแหละ เอ้ยวันนั้นคาราโอเกะครูวันปีใหม่วัน โอ้ย เขาร้องเพลงกันลำทั้งครูทั้งผอ.ทั้งอะไรหมดก็เหลือผมคนเดียว ลำไม่ได้ปวดเข่า
ก็ไม่มาชวนบ้านนี้ล่ะตา
ก็ไม่รู้นะเอ้ยไม่กล้าหรอก ทำอะไรล่ะ
หาน้ำหาท่าครับ หาน้ำหาท่า รับแขกหน่อย
เออ
วัน2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็มา เอ้ยบ้านปิด
ลุงผมขออนุญาตทำงานไปด้วยคุยไปด้วยนะ
ครับครับโอ้ยไม่เป็นไรเลย
อืม
เออไม่เป็นไรทำไป
ไม่ได้
ดีดีดี
ตามมาก็ดีแล้ว
ดีแล้ว
เดี๋ยววันหลังตาก็จะไม่มา
มาบ่อยก็ไม่ดีนะ
อย่า
เดี๋ยว มัวแต่ทำงานอยู่มาคุยอะไร
ก็ได้ไม่เป็นไรครับมาบ่อยก็ได้
เอ้ยมีนวดด้วยเหรอ
มีครับผมขาดไม่ได้ขาดมันไม่ได้
เหรอ
ปวดเมื่อยผมก็กดเอา
อันนี้น้ำเก็บ
ใช้แฟนไม่ได้ตัวเล็ก
เออ เออ
คุณตามาก็ดีแล้ว เล่าประสบการณ์ให้เขาฟังหน่อย
เออประสบการณ์มีเยอะแก่แล้ว
ตาน่ะก่อนที่จะไปเชื่อพระเจ้าอ่ะ
นะ
เออ
เล่าให้เขาฟังหน่อย เป็นพยานหน่อย
เป็นโอ้ย
เล่าเฉยๆ
ฟังได้ผมอ่ะไม่ซีเรียสหรอก
เออ
ฟังได้
เล่าเลยเล่าเลยเล่าเลย
รับเอาหมด
แล้วความเป็นจริงเราก็
สิ่ง
เอาความจริงมาพูดกันนะ
ที่มันดีๆเนี่ยผม
เออ
เอาเรื่องจริงมาพูด
รับหมดแหละ
พูดกันเดี๋ยวแต่ก่อนผมนะ
เลย
โอ้ยผมก็ว่าคนหนึ่งนะปะ สมัยตอนหนุ่มๆไม่คิดไม่นึกไม่ฝันว่าจะ ได้มาเป็นอย่างนี้ ก็ขอบคุณพระเจ้าแล้ว เพราะว่าชีวิตมันโอ้สารพัดอย่าง ใกล้คุกใกล้ตารางมาเยอะแล้วเคยบวชเคยเรียนมาด้วยนะ เด็ก4 ขวบมั้งเข้าเป็นเด็กวัด แล้วก็ ออกไปก็ กลับเข้ามา เรียนเขียนปฏิบัติพระโอ้สุดยอดเลย แข่งนะแต่ก่อนเด็ก เด็กวัดในทำผิดคือวันศีลวันพระนี่ต้องระวังให้ตัวให้ดีต้องตี
ใช่ครับใช่
เอาไม่เหมือนกัน
มันไม่ พระก็ยังตีพระเลยอ่ะบางวัดอ่ะ
เออ
พ่อแม่
พระใหม่ทำไม่ถูกก็โดนหลวงปู่ตีมันอ่ะ
หรือว่าหลานมาบวชเอง ที่คุณตาไปบวช
ไอ้นี่นะพูดก็พูดเราพูดกันตรงๆเลยนะ
พ่อแม่ ตรงๆเลยเอาความจริงเลย
คือมันพูดก็พูดเราไม่ขันหมากว่านั่นเลย
เออ ขันหมาก
จริง
ขันหมากค้าง
แล้วลูกชายคนเดียวของแม่ด้วย
อ๋อ
คนสุดท้ายด้วย แล้วไปขอเมียนะเมียเขา โอ้ย ก็คิดว่าจะได้แต่งกันนั่นแหละก็ความหวังนะ แล้วก็ พอดีมันผิดอะไรไม่รู้ เขาว่า ไปถามทีหลังเขาว่าพี่สาวเขาไม่ชอบคนกินเหล้า แต่ที่จริงผมก็ไม่ได้นั่นนะเวลาไปจีบไปอะไรบ้านอยู่ใกล้ๆนี่ไม่ได้หลับได้นอนแต่ผมพูดดังนะ เออ
พูดง่ายๆคือเป็นคนเสียงดัง
แล้วเขาคิดว่าผมกินเหล้าสิ
เป็นคนเสียงดังเวลาคุย
เออใช่ใช่ใช่
เหมือนผมแหละ
แล้วพูดไม่เต็มเสียงแล้วมันพูดไม่เป็น
2 คนต่อ2น่ะดังไปถึงปากซอยเนี่ย <laughs> คุยเนี่ย
คุยกันสองคนเนี่ย
ถึงปากซอย
ได้ยินถึง
เออนั่นแหละนั่นแหละ
โรงเรียนที่ศาลา
ก็เมื่อกับเราคุยธรรมดานะแต่เขาบอกว่าเสียงมันดังไปถึง
มันติด เออธรรมดา
เนี่ยเขากระแทกกระแทก
โน่น เออ ก็แปลกเนาะ
บางทีมันได้อารมณ์ไงพูดให้เต็มที่เลย
ใช่ใช่บางที feel มันขึ้นนะ
ต้องบอกว่า
เออ
คุณเสียงดังทำไมคุยอะไรเขาได้ยินหมดลูก
มันซุบซิบไม่เป็นนะ
ใช่ใช่
มันไม่ถนัดว่ะ ออฟแอฟออฟแอฟไม่ได้
เนี่ยผมคนหนึ่งแหละเป็นคนที่พูดเสียงดัง ไม่ได้เมานะแต่คุยปกตินี่แหละ
ไม่ได้เมา เขาว่าพี่สาวเขาว่าผมเมาเขาไม่ชอบกินเหล้า ปกติตระกูลผมกินเหล้ากันทุกคนนะ มีแต่ลูกผู้ชายแปดคน กินเหล้ากันจน
บ้านติดกัน
เนี่ยคนละบ้านดิ
อ๋อคนละบ้าน
เออแต่ญาติเขาอยู่ใกล้ๆของผมน่ะ
โอ้ญาติเขาอยู่ใกล้
เขาชอบผมที่เนี่ยเขาเลยเป็นสื่อสัมพันธ์ให้ แล้วผมก็ชอบเขาด้วย
ขันมาก
ไปเนี่ยเอ้ยไปจีบเขา ก็พอดีได้ข่าวมาไม่ดีแล้วก็ผมก็จะไม่อยู่บ้านนะกำลัง ทำบ้านให้แม่อยู่จะไปอีกแล้วไปไหนเข้ากรุงเทพหรือไประยอง สุดท้ายก็ มัคคทายกก็มาถาม บวชเข้าพรรษาก็เลยบวช ก็
เหมือนผมเลยเนาะ
แสดงว่าไม่กันหมากก็ว่าได้
เหมือนผมเลย
เออ
ผมก็คล้ายๆกันแหละ
เออ
ภาษิตโบราณเขาว่าอะไร บวชชีเพราะหนีช้ำอันนี้ บวชพระบวชเณรบวชพระเพราะหนีช้ำเหมือนกัน
ไอ้นี่ผมไม่ได้ตั้งใจว่าจะบวชนะ แต่เป็นเณรมาแล้ว
อ่ะ
เออเป็นเซียงเขาเรียกเซียงมาแล้ว
เออเป็นเสียง
ทั้งเด็กวัดทั้งเป็นเณร
เสียงขึ้นพระเลย
มาบวชพระอีก ปีหนึ่ง นี่แหละหลังจากไม่ได้บวชพระ ได้พรรษาหนึ่งออกไปก็